อันนี้ละคุณพอ ฟังเสียงฟ้าห้ำห้องกองสนั่นพายบน ปัตตภีเมืองคนได้เปลี่ยนปนวนเกี่ยว เดี๋ยวกะย้ำหนาวจอเหมันตามาจวบเดียวก็หอดหน้าแรงดินมันแห้งแตกลายแห้ง ละมาบัดนี้มันถึงทศมาศแมงที่มันจวบฤดูกาลเบื้องน้องหันไหลโฮมเดอังออง น้องหล่น เมืองสกลชาวบ้านริมน้องหานยานสันคำแจ้งมาไผ่สิเป็นผู้ปั่นขันนานา ไม่ลองโหง แถวหน้าทับนาลงประสงค์หาแต่กาแกฟังเสียงนกอีแต่มันวิ่งความทงนาง ในปีนี้รับรองพวกแม่ป่าบ่ได้นั่งคอยฝนบ่ได้นอนทนทุกข์สี่ห่วงน้ำ นาแลง ปีแล้วมานาแห่งขอสันแพงถังรอยฟัว กระเทียมหอมผักบัวตลอดผู้มากแห่งมันเปลืองแบ่ง ปงบ่ทัน เป็นน้ำหรือเป็นน้ำธรรมชาติชันบรรยากาศมาแปรผันราษฎรสามัญแต่ละวันนี้ ได้เฮหอง เดือนหกมาปีนี้พบกันที่พอกันไหมชาวคณะขวัญใจไทยอีสานลูกทุ่งมายืนโซโยประจำเออ ถ้ามีงานให้ลวงลำไปติดต่อเมืองสมเด็จมีอาจารย์ท่านใจอยู่ประจำคอยเบา หรือสิตรงไปเข้าสมาคมได้ทุกแห่ง ว่าแต่พ่อใจกัน บ่สำคัญดอกเรื่องแบ่ง สิมาให้ ท่านผู้ฟัง ดังแห้งแห้ง ละนา ละนา มันได้เท่านี้เดีก่อน